อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปพาไปฟาร์มนะครับจุดฟาร์มเงินที่ปลดการ์ด Attack หก ด้วยนะครับผมซึ่งมีตัวไหนอะไรยังไงบ้างของสวมใส่เป็นยังไงนะครับการ์ดต้องใช้อะไรเนี่ยผมจะแนะนำให้หมดเลยในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับผมต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับไม่ว่าจะเป็น iTunes Gift Card พับ จี Mobile นะครับ World of Darkness นะครับผม อาร์ โอ วี นะครับหรือจะ Black Desert Mobile นะครับหรือเกมอื่นๆนะครับยังไงก็กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนนะครับเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับ inbox เข้าไปถามเขาได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาไปฟาร์มนะครับ map นะครับผมน่าจะเป็นที่ไลท์เฮลเซนนะครับผมก็คือโฮมุนคุสนั่นแหละครับนะ บี สอง นะครับผม บี สอง เอฟ นะครับผม East นะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าไปที่ไหนยังไงนะครับอันดับแรกเรามาดูตัว monster กันก่อนเลยนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับ monster ที่ผมจะพาไปฟาร์มก็คือสองตัวนี้สามตัวสิครับผมนี่นี่เลยครับผมตัวนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับตัวพ่อค้านะครับผมตัวพ่อค้าเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุดินนะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยสามแสนเจ็ดประมาณนี้นะครับเป็นเผ่าพันธุ์ demi-human ก็คือกึ่งมนุษย์นะครับขนาดกลางนะครับแล้วก็ของที่ drop นะครับก็คือตามนี้เลยนะครับก็มีการ์ดนะครับแล้วก็มี iron ore นะครับโอเคนะครับถามว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเราเอาเป็นตัวตัวแล้วกันนะว่าตัวนี้ต้องเอาอะไรไปยิงนะครับอะไรก็ได้นะครับอันดับแรกนะครับไปยิงที่นี่เนี่ยแนะนำว่าต้องกดยิงสามตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับไอ้เจ้าตัวทหารมันจะเรียกว่าทหารดับเพลิงก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวพ่อค้าครับผมนะ Dark Merchant นะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Dark Thief นะครับผมก็คือโจรนั่นแหละครับผมพ่อค้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าแนะนำว่าการ์ดที่ใส่อาวุธเนี่ยนะครับทั้งสามตัวเลยนะครับการ์ดที่ใส่อาวุธเนี่ยแนะนำว่าให้เราใส่เป็น Hydra นะครับเพราะว่า Hydra เนี่ยมันจะยิงกึ่งมนุษย์เข้านะครับผมแล้วก็ประการที่สองนะครับแนะนำว่าให้ใส่เป็นธาตุไฟนะครับให้ใช้ธาตุไฟยิงนะครับผมนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็น undead นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุดินใช่ป่ะมันก็จะเข้าสองตัวใช่ไหมครับส่วนตัวนี้เนี่ยเราอาจจะยิงไม่เข้าแต่เราจะยิงเท่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นธาตุพิษนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาให้ตัวนี้ตายด้วยเนี่ยเราจะต้องใช้การ์ดงูนะครับผมไอ้การ์ดงูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับแต่ว่าเราดูของเอ่อของที่มัน drop ไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวตัวโจรนะครับที่ผมบอกนะครับเลือดตัวนี้เนี่ยมันจะประมาณ สามแสนสี่ กว่าๆนะครับผม ก็จะมีแปนบูปินนะครับแล้วก็มีการ์ดนะครับผมแล้วก็มีไอ้เจ้าชิปนะครับผมแล้วก็มีน้ำยานะครับ New Potion นะครับสำหรับใครที่เล่นอาชีพที่ต้องใช้นะครับก็บอกเลยว่าก็มัน drop เยอะอยู่นะครับแล้วก็ตัวขยะเนี่ยเจ้าตัวชิปนะครับแล้วก็ตัว เอ่อ Iron Ore นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเหรียญนะครับเหรียญตัวนี้เนี่ยเหรียญละ สองพันแปดร้อย มั้งครับผมซึ่งที่ผมลองฟาร์มดูมันก็ได้มาเยอะอยู่นะมันได้มาร้อยกว่าเหรียญมั้งครับผมซึ่งมันก็เป็นเงิน สองสาม แสนเลยนะก็บอกเลยว่ามันได้เยอะอยู่นะครับเราต้องติ๊กยิงสามตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับตัวดับเพลิงตัวที่สองก็คือ Dark Merchant นะครับแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยก็คือเอ่อ Dark Thief นะครับผม ของตัวนี้เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกว่าเราใช้แค่ธาตุไฟแล้วก็คงจะยิงตายแล้วนะครับผม เนี่ยสามตัวเลยนะครับแล้วก็มันอยู่ที่ไหนนะครับมันอยู่ที่ Homunculus Lab นะครับแล้วก็ บี สอง นะครับ บี หนึ่ง ก็มีแต่ว่าไปฟาร์มที่ บี สอง ดีกว่านะครับผม บี สอง เอฟ นะครับแล้วก็ East นะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาไปดูที่ฟาร์มนะครับว่ามันตรงไหนนะครับแล้วบอกเลยว่ามันเยอะนะครับสามารถยิงได้ตลอดเวลานะครับแล้วเงินเข้าตัวเนี่ยก็ได้สองล้านอัพนะครับผมโอเคนะครับก็ของสวมใส่บอกไปแล้วนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงการ์ดนะครับการ์ดอย่างที่ผมบอกนะครับเอ่อ เราต้องเข้าตรงนี้ครับผม แล้วก็ดูการ์ด นะครับ การ์ดที่ใส่อาวุธนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับ นี่ การ์ดใส่อาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นใบนี้นะครับก็คือ Hydra นะครับก็คือจะโจมตีกับมนุษย์แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่า มีบางคนถามว่าพี่โอ้โหแล้วอย่างเงี้ยใช้สเกลไม่ดีกว่าเหรอนะการ์ดใบเดียวจบมันมันมันดีกว่า นะครับเนี่ย Scale Walker มันดีกว่าครับผมแต่ว่า มันดีกว่าไหมถ้าคำว่าดีกว่าไหมเนี่ยผมตอบเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ดีกว่าก็ลองคิดดูแล้วกันเปอร์เซ็นต์มัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันสิ่งที่เพิ่มมาคือ Attack ห้าแต่ราคามันต่างกันคนละโลกเลยนะอันนี้เนี่ยยี่สิบถึงสามสิบล้านนะครับผมยี่สิบถึงสามสิบล้านผมจำไม่ได้ประมาณไหนแต่ว่าไอ้การ์ด Hydra เนี่ยใบละสองล้านเองนะครับผมเนี่ย คุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าว่าว่ายังไงดีนะครับแต่สำหรับผมอะผมแนะนำเลยว่า Hydra ดีกว่านะครับผมให้ใช้ใบนี้ยิงนะครับแล้วคุณก็สั่งยิงสามตัวได้เลยนะครับแล้วก็การ์ดใบต่อมานะครับถ้าเกิดว่า เอ่อคุณยิงไอ้แอดเนี่ยไม่ตายนะครับให้ไปที่ส่วนเครื่องประดับนะครับแล้วคุณก็ไปซื้อใบนี้มานะครับก็อนาคอนด้านะครับผมอนาคอนด้าเนี่ยเราเอามาใส่ในเครื่องประดับหนึ่งข้างนะครับผมก็คือมันจะสร้างความเสียหายต่อธาตุพิษเนี่ยแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอผมใส่ใบนี้เนี่ยก็คือยิงตายแน่นอนนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครยิงแอส ยิงไอตัว Dark Thief ไม่ตายเนี่ยนะว่าให้ไปเอาการ์ดใบนี้มาใส่นะครับผมหรือถ้าใครต้องการจะยิงให้ธาตุดินแรงขึ้นก็หาค่าโฮมาใส่นะครับผมก็มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับมันไม่มีอะไรยากมากมายนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือการ์ดที่ อาวุธนะครับแล้วก็การ์ดที่ประดับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ boost damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมอยู่ในส่วนโล่และถุงมือนะครับผม คุณก็ไปหาการ์ดหนอนมาใส่ถ้าเกิดว่าคุณยังยิงแอดไม่ตายนะครับเพราะว่าการ์ดหนอนก็จะเพิ่มโจมตีธาตุพิษแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตามนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นธาตุลมนะครับก็ตัวนี้ธาตุดินก็ตัวนี้นะครับธาตุน้ำก็ตัวนี้นะครับผมไปเลือกเอานะครับธาตุแสงก็ตัวนี้หรือ Holy นั่นแหละนะครับผมก็หรือจะ Dark นะครับ ในส่วนของโล่และถุงมือเนี่ยก็มีทุกชิ้นเลยนะครับชิ้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็ไปเลือกกันดูเอาแล้วกันนะครับผมว่ายิงอะไรไม่ตายนะครับก็ตามนี้นะครับต่อไปเราก็จะไปดูคลิปกันแล้วกันนะครับผมว่าที่ผมไม่ฟาร์มเนี่ยในแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายให้นะครับ ไป ก็คือตอนที่มานะครับผมวันนี้จะฟาร์มสองร้อยสี่สิบ stamina นะครับตอนที่มาเนี่ยมีเงินสามร้อยนะครับผมสามร้อยสิบสามล้านนะครับประมาณสามร้อยสิบสามล้านสองแสนนะครับผม สองแสนก็กว่านะครับประมาณนี้แหละนะครับก็ไปยิงแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ เยอะนะครับของ drop เยอะนะครับผมแล้วก็ที่ผมมายิงเนี่ย group hunting ด้วยนะครับผม group hunting สามตัวนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าแมวเนี่ยเขาไม่นับแล้วนะครับผม อ่าก็ตามนี้นะครับต่อมาเรามาดูช่วงกลางๆนะครับนะครับก็ยิงไปประมาณนั้นแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ stamina นะครับผม นี่เลยนะครับเงินเข้าตัวก็เพิ่มมาประมาณนี้แล้วนะครับผม แล้วก็ขายของซะหน่อย ชิปนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ iron ore ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยาแอสใหม่นะครับก็ได้มาประมาณนั้นนะครับผม โอเคกดขายไป นะครับโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับจบในส่วนตรงกลางนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูช่วงท้ายนะครับผมป้าย อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับจุดที่ยิงนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ซ้ายบนสุดนะครับผมซ้ายบนสุดของ map Homunculus นะครับผมที่ไลท์เฮลเซนนะครับผม บี สอง เอฟ East นะครับผมนี่ขยะทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้ครับชิป หกพัน กว่านะครับผมแล้วก็ iron ore เนี่ยนะครับ สองพัน นะครับเอาง่ายๆแล้วก็เหรียญนะครับไอ้ที่เหรียญ สองพันแปดร้อย เนี่ยได้มาร้อยกว่าเหรียญนะครับแล้วก็ยาแอดนะครับแล้วก็ธาตุนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ใช้ฟาร์มและปลด Attack หกนะครับก็คือแอดสามเอ่อทีฟเนี่ยต้องเรียกว่าทีฟนะครับ Attack สามแล้วก็พ่อค้านะครับ Attack อีกสามนะครับก็ตามนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องยิงสามตัวนะครับถ้าเกิดว่าติงสามตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมันจะไม่เดินออกไปห้องอื่นนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยหมดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูสรุปแล้วกันนะครับสรุปรายละเอียดนะครับผมอุ้ยผิดอันนะครับผม สรุปรายละเอียดนะฮะที่ผมไปลองยิงมานะครับฟาร์มเงินนะครับสองร้อยสี่สิบ stamina นะครับผม เอ่อไปฟาร์มเพื่อเอ่อปลด Attack นะครับผม เพื่อปลด Attack จาก เอ่อ Attack หกนะครับผมจาก monster นะครับผมโอเคแล้วเมื่อกี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เงินเข้าตัวเนี่ยจะอยู่ที่สองล้าน up เลยนะครับ ที่ผมไปลองยิงมาเนี่ยสองล้านกว่าๆนะครับสองล้านหนึ่งด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าผมก็ใส่เป็น สอง เอ็ม ไว้แล้วกันนะครับ ส่วนขยะที่ได้มาเนี่ยเรารวม iron ore นะครับกับชิปนะครับมันก็ประมาณ แปดพัน นะครับซึ่งมันเป็นเงินเนี่ย หนึ่งจุดหก เอ็ม เลยนะครับ แนะนำว่าตรงขยะเนี่ยขายออกนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับ หรือถ้าให้ดีนะครับผมให้เอาโยนไปที่ตัวเด็กนะครับ แล้วก็ไปขายตัวเด็กนะครับ มันก็จะดีกว่า แล้วตัวหลักเราเนี่ยเราก็ขยายขายเอ่อเอาของที่นะครับลังลังระบายไม่หมด แล้วระบายออกไวๆอ่ะมาขายตัวหลักนะครับ ผมแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนขยะนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นเป็นเหรียญที่ผมบอกนะครับผมที่ใช้สร้างอาวุธนะครับ ในขั้นสองอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่เหรียญนะครับ มันเป็นเงินประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับผมก็คือรวมทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ที่ไปฟาร์มเนี่ยได้มาประมาณสามล้านเก้านะครับ สามจุดเก้า เอ็ม ผมว่าโอเคนะครับ แต่ว่าเงินเนี่ยมันจะไปเทอยู่ที่ขยะประมาณ แปดพัน ชิ้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยไปตั้งขายแป๊บเดียวนะครับ เราเอาเอ่อเราเอาตัวรองไปตั้งนะครับ มันจะเป็นการที่ดีกว่า หรือถ้าเกิดว่าตัวหลักใครไม่มีลงขายของใช่ไหมคุณก็ลงทั้งตัวหลักทั้งตัวรองเลยนะครับ เงินเนี่ยถึงเวลาในตัวรองชอบมีคนถามว่าจะย้ายไปยังไงดี เอาจริงๆนะครับ เงินเนี่ยไม่ต้องใช้ซื้อ วี ไอ พี อยู่แล้วนะครับ จริงๆเก็บไว้ตัวรองบ้างก็ได้นะครับเออเก็บไว้ตัวรองไว้ดึง วี ไอ พี นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเติมเงินนะครับผม ก็ตามนั้นครับสำหรับวันนี้นะครับโฮมุนคุสที่ผมไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ปลด Attack หกนะครับ อย่าลืมตัวละสามนะครับ ก็บางคนถามว่าไปฟาร์มแล้วคุ้มไหมสำหรับผมผมว่าคุ้มนะเออได้ปลด Attack ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเงินเนี่ยนะครับรวมมาแล้วเนี่ย สามจุดเก้า เอ็ม นะครับ ผมว่ามันโอเคนะครับ ก็ลองไปฟาร์มดูกันแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะ นี่เลยนี่ครับว่าที่ผมวางขายไว้นะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็ออกนะครับผมเนี่ยนะครับ มันก็ออกนะครับ เนี่ยออกนะครับ บอกเลยว่ามันออกนะครับ ผมรับไปบ้างแล้วนะครับผม เออ ก็ตามนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ เงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ